อันนี้แล้วเลขหก
สวัสดีท่านผู้ชม พบเกตเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ เรามาอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนหินนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาส่องตัวเลขกับเจ้าแม่ตะเคียนหินนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชม เราส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นหนึ่งหกสี่นะท่านผู้ชมเนาะ
Rõ là
ตัวเลขที่มองเห็นก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งหกสี่นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมซื้อหนึ่งหกหกหนึ่งหกสี่สี่หกท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขในจุดจุดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ มองดูอีกทีก็จะเหมือนหน้าคนเนาะท่านผู้ชม มองเห็นในรูปนะท่านผู้ชมเนาะจะมองเห็นเหมือนหน้าคนนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่มองเห็นก็จะเป็นเลขตัวหนึ่งหกสี่ท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมตัดตัวซื้อนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งหกสี่สี่หกท่านผู้ชม
เก้า
เดี๋ยวเราจะไปส่องจุดจุดอื่น
ศูนย์เก้าเก้า
ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เก้าหนึ่งห้าสาม
เดี๋ยวเราจะเดิน ไปสำรวจจุดอื่นด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ไปด้วยกันครับ พอมาดูอีกทีก็จะเห็นธูปที่เขาปักไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ธูปที่เข้ามาจุดขอนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นตัวเลขเจ็ดศูนย์สองนะท่านผู้ชม มองเห็นอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดศูนย์สองนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมตัดตัวซื้อนะท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สองสองศูนย์นะท่านผู้ชมหรือจะเป็นเจ็ดสองสองเจ็ดนะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดตัวซื้อนะครับตรงนี้เป็นจุดที่
สมัยก็
คนอื่นเข้ามาขอนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นตัวเลขดังกล่าวนี้นะท่านผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นอยู่ในธูปนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเจ็ดศูนย์สองนะท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สองสองศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะ ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ให้ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามไปให้ ช่องของเราด้วยนะครับพบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม คลิปนี้ก็เต็มๆนะครับท่านผู้ชมเนาะธูปที่เข้ามาขอนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นตัวเลขชัดเจนนะผู้ชม เจ็ดศูนย์สองนะผู้ชมเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สองสองศูนย์เจ็ดสองสองเจ็ดนะผู้ชม เก็บไปพิจารณาไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่า บ๊ายบาย